นี่นะครับเสียงลูกไก่ครับ ไม่ค่อยได้ยินมันขันเลยครับ เบ้ครับตัวนี้ กว่าจะได้ยินนี่ตื่นเช้ามาฟังหลายคืนครับ เช้ามืดหลายคืนแล้ว เสียงเมื่อกี้นี่จะเป็นตัวนี้นะครับ สองตัว ลูกไก่ครับ สองตัวนี้นี่ ลูกไก่ต่อเพิ่งขึ้นครับ เพิ่งมัดขอนครับยังไม่ค่อยเชื่องเท่าไหร่ เสียงก็พอได้ครับสองตัวนี้